รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับพวกเราในรายการ The Friend Story ตอนนี้นะคะ
The Friend Story
เราก็เดินทางมาถึง อี พี สาม แล้วนั่นเองนะคะ กับ อี พี ที่ชื่อว่าเพลงป๊อปนั่นเองป๊อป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 ปีป๊อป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 ปีวู้
ตอนนี้ก็เปิดเทอมแล้ว
เปิดเทอมแล้วไม่อยากไปเรียนแล้ว เปิดซัมเมอร์หรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่สิเปิดเทอมเลย
ไม่
เปิดเทอมเลย
ใช่
เทอมแบบเทอมเลย ปีนี้เอออยู่มอะไรคะ
มห้า
ฉันอยู่มหกแล้วฉันอยู่สองแล้วฉันโอเคค่ะงั้นไม่ว่าไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้ว เรามาเริ่มเลยไหม
ไม่
เอานอนกลับบ้านค่ะ จบรายการเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ ใช่เออเราต้องมาเริ่มกันก่อนนะคะ กับเพลงป๊อปนั่นเอง โอเค เอาใหม่เราต้องพูดใหม่ เอาใหม่ค่ะ กับเพลงป๊อปนั่นเองค่ะ ประเภทของเพลงสมัยนิยมนะคะ ที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาและราชอาณาจักร ในช่วงกลางศตวรรษที่ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ทั้ง Popular Music และ Pop Music มักจะใช้สลับกันแม้ว่าอดีตจะอธิบายถึงเพลงสมัยนิยมร่วมทั้งดนตรีหลายแนวคำว่า Pop กับคำว่า Rock เคยมีความหมายเหมือนกันจนถึงปลายศตวรรษที่ หนึ่งเก้าหกศูนย์ ทั้งสองถูกจัดแยกให้มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนค่ะ
แม้ว่าป๊อปนะคะจะถูกมองว่าเป็นเพียงชาร์ตเพลงนะคะแต่ว่าไม่ได้รวบยอดชาร์ตเพลงทั้งหมดเนี่ยดนตรีป๊อปนะคะมักจะผสมผสานยืมองค์ประกอบจากดนตรีแนวอื่นนะคะเช่น Urban Dance Rock Latin แล้วก็ Country นะคะโดยมักจะเป็นองค์ประกอบหลักที่นิยามว่าเป็นดนตรีป๊อปโดยทั่วไปนะคะรูปแบบพื้นฐานเพลงเนี่ยมีความสั้นความยาวนะคะก็คือมีตั้งแต่ความยาวเอ้ยเอาใหม่ โดยทั่วไปนะคะรูปแบบพื้นฐานเพลงนะคะจะมีความยาวสั้นถึงปานกลางนะคะรวมทั้งการใช้ท่อนคอรัสซ้ำๆท่อนเมโลดี้ไพเราะแล้วก็ท่อนฮุกค่ะ
ดนตรีป๊อปหรือเพลงป๊อปเป็นแนวเพลงซึ่งมีลักษณะของเมโลดี้ที่ฟังง่าย ฟังสบาย มีท่วงทำนองที่พลิ้วไหว สามารถสร้างความสนุกสนานให้กับผู้ฟังได้ ดนตรีป๊อปมักจะถูกนำมาผสมผสานกับกลิ่นอายของเครื่องดนตรีแนวอื่นๆ เช่น ร็อก แจ๊ส ฮิปฮอป เรเก้ ดนตรีอิเล็กทรอนิกส์แดนซ์ อาร์ แอนด์ บี พัง และแม้แต่โฟล์กนั่นเองค่ะ
ประวัตินะคะ เพลงป๊อปเนี่ยถูกแต่งขึ้นมาเพื่อหวังกลุ่มให้คนฟังนะคะ กลุ่มใหญ่เนี่ยได้รับแรงผลักดันจากค่ายเพลงใหญ่นะคะ เริ่มจากดนตรีประเภท Ragtime นะคะ จากนั้น Ragtime เนี่ย เริ่มมาจากทางสวิง จากนั้นก็เป็นดนตรีแจ๊สที่สามารถเต้นรำได้ ดนตรีป๊อปเนี่ยสามารถรวมได้ถึงบลูส์ที่มีต้นกำเนิดจากคนผิวดำในอเมริกา และดนตรีคันทรีที่เริ่มปรับจนกลายเป็นแนว ร็อกคาบิลลี่นะคะ ในยุค ห้าสิบ นะคะ เพลง Rock and Roll เนี่ยได้รับความนิยมมีศิลปินที่ได้รับความนิยมอย่างเอลวิส เพรสลีย์ต่อมานะคะ ยุค หกสิบ เนี่ยเป็นยุคของ teen ไอดอลนะคะ อย่างวง The Beatles The Beach Boys แต่ชื่อ
ชื่อแต่ละชื่อถ้าอ่านผิดก็ขอโทษด้วยค่ะ
คุณนะ โทษค่ะแล้วก็ Cliff Richard นะคะ Rolling Stone Sandy Salt นะคะ เป็นต้นค่ะ
ในยุค เจ็ดสิบ นะคะ เป็นยุคของดนตรีดิสโก้ มีศิลปินอย่างแอบบ้าฮะ แอบบ้า
แอบว่า แอบว่าปี
แอบบ้า Bee Gees และยังมีดนตรีประเภทคันทรีที่ได้รับความนิยมอย่าง The Eagles นะคะ หรือดนตรีป๊อปที่ได้รับอิทธิพลจากร็อกอย่าง The Carpenter Rod Stewart Carly Simon แล้วก็แชร์เป็นต้นค่ะ
ในยุค แปดสิบ นะคะ มีศิลปินป๊อปที่ได้รับความนิยมอย่างไมเคิลแจ็กสัน มาดอนน่า ทิฟฟานี่ เจเน็ต แจ็กสัน ฟิล คอลลินส์ แวม ลักษณะดนตรีนะคะ มีการใส่ดนตรีสังเคราะห์เข้าไปนะคะ เพลงในยุคนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นเพลงเต้นรำแล้วก็มีอิทธิพลทางด้านแฟชั่นด้วย
ยุคนี้เราก็เริ่มรู้จักขึ้นมาแล้ว
ใช่
มีแนวอะไรก็อย่างอย่างไมเคิลแจ็คสันนะคะเราก็เขาก็เคยมาแสดงคอนเสิร์ตที่ไทยเนาะแต่เราก็ยังเกิดไม่ทันอยู่ดีแต่ว่าเราก็รับรู้มาเออแบบเขาก็สนุกอะเพราะว่าเขาเป็นนักเต้น
ใช่
คนแรกๆเลยที่แบบเป็นคนเอามาเต้นเอง ในยุค เก้าสิบ นะคะ เริ่มได้อิทธิพลจากเพลงแนว อาร์ แอนด์ บี เช่น Mariah Carey Destiny Child แล้วก็ยังมีวงบอยแบนด์ที่ได้รับความนิยมอย่าง New Kids on the Block Backstreet Boys นะคะ แล้วก็อย่างเพลงที่เรารู้จักเลยเนี่ยก็คือ I Want It That Way ค่ะ
ส่วนเพลงของ Mariah Carey ที่ดังมากก็คือ Wish on You นะ
แล้วก็อีกเพลงหนึ่งที่เราจะรู้จักกันเลยเนี่ย แล้วก็เป็นเพลงที่เรียกได้ว่าเป็นความประสบความสำเร็จของเขาเลยนะคะ ก็คือ All I Want for Christmas is You นั่นเองค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นเพลงที่ทุกคนต้องเปิดในช่วงเทศกาลคริสต์มาสเลย ถ้าไม่เปิดเพลงนี้คือไม่ได้เลย ช่วงคริสต์มาสแล้วไปเดินห้างจะได้ยินประมาณล้านกว่ารอบแบบเพลงนี้
อืม
All I want for Christmas is you is you อยู่ไหน ไปไหน อยู่ไหน คือเดินไป kiss you แล้วบางทีเข้าร้าน is you อ้าว ฮะไม่มีเพลงอื่นเหรอ แล้วบางทีก็จะวนไป
มี
Jingle Bell Jingle Bell แล้วก็อยู่แค่นี้
ใช่ ใช่
ห้างทุกห้างจะเปิด All I want for Christmas is you
โรงเรียนก็เปิดนะ
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าเป็นเพลงแห่งชาตินั่นเอง
ต่อไปมาถึงในยุคเราบ้างเลย
อย่า
ยุคที่เราเกิดกันแล้ว
เกิดแล้วเหรอวะ
นี่เกิดสองพันไง ช่วงสองพันเกิดสองพันเก้าพอดี
ใช่ โอเคโอเคพี่เกิดสองพันแปดโอเค
โอเคในยุคสองพันนะคะมีศิลปินที่ประสบความสำเร็จอย่าง Beyoncé นะคะ Britney Spears Lady Gaga Christina Aguilera นะคะ
แซ่แต่ แซ่แต่
ฮะ
คริสติน่าแซ่แต่ เขาเป็นแชมป์หนูตั้งสี่สี่พันสมัยเลยนะ
แล้วก็มี Black Eyed Peas นะคะ Justin Timberlake นะคะส่วนเทรนด์ป๊อปอื่นเช่นแนวป๊อปพังนะคะอย่างวง Simple Plan นะคะ Avril Lavigne นะคะแล้วก็แนวป๊อปร็อกอย่าง Pink รวมถึงการเกิดรายการสุดฮิตของอเมริกันนะคะไอดอลที่สร้างศิลปินอย่างเคลลี่คาสันนะคะแล้วก็เคไอเคนนะคะแนวป๊อปและ อาร์ แอนด์ บี รวมกันนะคะมีลักษณะ เพลงป๊อปที่เพิ่มความ อาร์ แอนด์ บี มากขึ้นอย่าง Rihanna Justin Timberlake เป็นต้น
อ่ะอย่างนี้ในเนี่ยเออรู้จักใครบ้าง
Beyonce รู้จัก Lady Gaga รู้จักคริสติน่ากุนเชอร์ แค่นี้แหละ
ที่เอ่ยชื่อน้องเอ่ยเอ่ยชื่อมาเนี่ยไอ้นี่หมดแล้วมาเล่นคอนเสิร์ตที่ไทยหมดแล้วพี่รู้จัก Beyonce Britney Spears แล้วก็ Lady Gaga นี่สุดที่เขาร้องเพลงไอเนี่ย I still believe still believe อันนั้นอะที่เขาใส่ชุดนักเรียนอะ
คือ ส่วนใหญ่ ฟังเพลงแต่จำชื่อนักร้องไม่ได้
ต่อไปนะคะแนวเพลงป๊อปนะคะสะท้อนความหลากหลายของวัฒนธรรมด้านดนตรีค่ะเพลงป๊อปหรือ Popular Music นะคะเป็นแนวดนตรีที่กลุ่มผู้ฟังได้ฟังกว้างขวางที่สุดหรือเรียกได้ว่าเป็นแนวเพลงยอดนิยมเพลงป๊อปนะคะมาจากการผสมผสานระหว่างแนวดนตรีและวัฒนธรรมที่หลากหลายค่ะสร้างสรรค์ออกมาเพื่อแสดงความสุขให้กับผู้ฟังค่ะ
คุณสมบัติโดดเด่นนะคะก็คือความง่ายในการจดจำแล้วก็รับรู้นะคะทำให้ผู้ฟังเนี่ย ร้องเพลงตามได้ง่ายส่วนใหญ่นะคะเพลงป๊อปเนี่ยจะมีทำนองที่ชัดเจนติดหูทำให้รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็สนุกสนานนะคะรวมถึงมีความสามารถในการสื่อสารข้ามวัฒนธรรมด้วย
เพลงป๊อปนะคะยังเป็นแพลตฟอร์มที่สำคัญที่ทำให้ศิลปินเนี่ยสามารถสื่อสารข้อความหรือความรู้สึกของตัวเองไปยังผู้ฟังสร้างความเชื่อมโยงระหว่างศิลปินและแฟนคลับซึ่งยังส่งผลทางสังคมได้อย่างหลากหลายวิธีไม่ว่าจะเป็นการสร้างความรู้สึกความผูกพันในกลุ่มหรือเป็นการส่งต่อวิถีวัฒนธรรมผ่านเพลงค่ะ
นอกจากนี้นะคะเพลงป๊อปเนี่ยก็ขับเคลื่อนอุตสาหกรรมดนตรีในการผลิตเผยแพร่การขยายนะคะทำให้มีการเติบโตแล้วก็นำเสนอศิลปินทั่วโลกผ่านสื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นวิทยุโทรทัศน์หรือว่าแพลตฟอร์มออนไลน์
อย่างไรก็ดีนะคะแม้แต่แนวเพลงป๊อปที่ได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางเนี่ยก็ยังได้รับการวิพากษ์วิจารณ์ในด้านที่ว่าเป็นสินค้าทางวัฒนธรรมที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงอาจจะไม่ได้สะท้อนถึงความลึกซึ้งหรือความจริงของวัฒนธรรมที่มากพอค่ะ แนว เพลงป๊อปในไทยนะคะ มีการผสมผสานของวัฒนธรรมท้องถิ่นและสมัยใหม่ในทางเดียวกัน และเพลงป๊อปไทยถูกสร้างขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการของคนหลายคน รวมทั้งความแตกต่างทางวัฒนธรรมและการเปลี่ยนแปลงของสังคมค่ะ
เพลงป๊อปไทยเนี่ยไม่เพียงแค่ได้รับอิทธิพลจากสไตล์ดนตรีสากลนะคะ แต่ก็สะท้อนถึงความหลากหลายของวัฒนธรรม แล้วก็ประวัติศาสตร์ของประเทศค่ะ เช่นการนำแนวดนตรีลูกทุ่งผสมกับเพลงป๊อปทำให้เกิดเพลงป๊อปลูกทุ่งนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทย
ในยุคที่เทคโนโลยีมีความสำคัญ เพลงป๊อปไทยก็ได้รับความนิยมและเติบโตมากขึ้น จากความสามารถในการปรับตัวเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลง แม้ว่าจะมีการพัฒนาที่มากขึ้นเรื่อยๆ แต่แนวเพลงนี้ยังคงความสำคัญในการสื่อสารข้อความและความรู้สึก ทั้งยังทำให้เราเข้าใจความสำคัญของเพลง การสร้างสรรค์ดนตรีในทุกมุมทุกแง่ของสังคมได้ ศิลปินแนวเพลงป๊อปที่มีชื่อเสียงเช่น
Tilly Birds นะคะวงดนตรีที่มีเสียงร้องเป็นเอกลักษณ์มีการแสดงที่อัศจรรย์แล้วก็ยังได้รับความนิยมมากในหมู่พวกเรา
ใช่วัยรุ่นอันนี้คนวัยรุ่น
ใช่
คนต่อไปนะคะ อิงค์วรันธรค่ะ นักร้องสาวเสียงเพราะที่นำเสนอเพลงเนื้อหาลึกซึ้ง มักจะอิงกับความรู้สึกและประสบการณ์จากชีวิตจริงในการทำเพลงค่ะ
สรุปนะคะแม้ว่าเพลงป๊อปเนี่ยจะมีข้อกังขาต่างๆนะคะแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามีอิทธิพลอย่างมากในสังคม ที่ก็ส่งผลต่อวัฒนธรรมความรู้สึกนะคะแล้วก็สร้างความเชื่อมโยงระหว่างคนทั่วโลกนั่นเองดังนั้นนะคะเพลงป๊อปเนี่ยจึงควรได้รับการยอมรับคุณค่าของตัวเองของเพลงนั้นๆนะคะ
ใช่เลยค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับเพลงป๊อปนั่นเองเรียกได้ว่าเป็นเพลงป๊อปเนี่ยถือว่าเป็นเพลงที่พวกเราเนี่ยเข้าถึงมากที่สุด ไม่ว่าจะยุคไหนเราก็สามารถอ่ะอย่างยุคสองพันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไทยหรืออังกฤษเราก็รู้จักหมดเลยเรียกได้ว่าคือมันแบบมันทำให้เราเข้าใจในดนตรีมากขึ้นคนส่วนใหญ่ยุคนี้ก็ชอบเพลงป๊อปแล้ววัยรุ่นเหมือนพวกเราก็ชอบเพลงป๊อป เอออยากอะไรจะฝากอะไรไว้ไหมคะ
ก็อยากขอบคุณนะคะร้านอาหารครัวบ้านสวนนะคะที่พวกเราเนี่ยได้ถ่ายทำนั่นเองนะคะใครที่อยากจะมาทานอาหารร้องเพลงกินข้าวนะคะหรือว่าซ้อมเต้นเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่ช่องทางข้างล่างได้เลยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะคะ
ส่วนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บาย
บาย